ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการเครื่องที่มีประสิทธิภาพในระดับไหน แล้วรองรับงานของเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ค่ะ
สองรุ่นแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเคลือบที่เหมาะกับธุรกิจจำพวกโรงพิมพ์โรงงานหรือร้านที่รับเคลือบบัตรโดยเฉพาะค่ะวันหนึ่งคือเคลือบเป็นจำนวนปานกลางหรือจำนวนมากๆและยิ่งรุ่นแรกตัวนี้นะคะสามารถเคลือบได้เยอะมากๆไม่มีปัญหาอะไรเลยและที่สำคัญสามารถทำงานพิมพ์ทองได้อย่างสวยงามอีกด้วยค่ะ ส่วนรุ่นกลางนี้นะคะ งานเคลือบบัตรก็ไม่มีปัญหาอะไรสามารถเคลือบได้เยอะเหมือนกันแต่งานพิมพ์ทองอาจจะเยอะหรือเคลือบบัตรพิมพ์ทองต่อเนื่องสู้รุ่นแรกไม่ได้ค่ะ
ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่าเครื่องเคลือบสำหรับออฟฟิศนะคะ ที่จะมีขายกันกาดเกลื่อนตามท้องตลาดเลยค่ะ อายุการใช้งานก็จะสั้นเหมาะกับงานน้อยๆ นานๆเคลือบทีก็จะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ทีนี้นะคะก็จะตามใจลูกค้าได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าจะสนใจเป็นตัวไหน แล้วก็จะมีขายทั้งสามรุ่นเลยค่ะ